ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บุกอเมริกา รถถังจ่อคิวป้องกันเข็มขัดมวยไทย ต่อหน้าแฟนมะกันศึก ONE 6 พฤษภาคมนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 งานเข้ารัวๆสำหรับนักมวยจอมบู๊ขวัญใจชาวไทย รถถังจิตรเมืองนนท์ที่ได้ฤกษ์ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์เป็นครั้งที่ 5 กับผู้ท้าชิงใหม่ถอดด้ามจากเม็กซิโก เอ็ดการ์ ทาบาเลส ในศึก ONE Fight Night 10 ที่จะยกพลไปจัดการแข่งขันเป็นครั้งแรกที่รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 ตามเวลาประเทศไทย หลังจากเพิ่งมีการประกาศคิวชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมนี้ รถถังก็มีงานใหญ่รอจ่อคิวต่อเนื่อง โดยเจ้าตัวต้องกลับไปทำหน้าที่เจ้าบัลลังก์มวยไทยอีกหนึ่งวาระที่สำคัญ ยังเป็นการป้องกันตำแหน่งนอกบ้านในดินแดนพญาอินทรีเป็นครั้งแรกด้วย รถถังลงศึกรั้งเข็มขัดมวยไทยครั้งล่าสุดกับโจเซฟลาซิลี่แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท 125 ปอนด์ที่อาจหาญขึ้นมาท้าชนในรุ่นใหญ่กว่า ปรากฏว่ารถถังยังคงฟอร์มแกร่งเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยครองบัลลังก์เอาไว้อย่างเหนียวแน่นเป็นสมัยที่ 5 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ครั้งนี้แชมป์โลกซุปตาร์ชาวไทยจะเผชิญหน้ากับเอสกา ทาบาเลส ชาวเม็กซิกันวัย 28 ปี ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ที่จะปรากฏตัวครั้งแรกใน ONE ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นมวยสายบู๊ดุดันไม่เป็นรองใคร และยังมีดีกรีเป็นถึงผู้ครองเข็มขัดแชมป์ WBC มวยไทยอินเตอร์เนชั่นแนลคนแรกของชาติเม็กซิโก รวมถึงยังมีค่ายมวยของตัวเองอีกด้วย แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามได้ที่ onefc.com และติดตามข่าวสารได้ที่ Penklang Channel และ Facebook ONE Championship อย่าพลาดชมศึกนี้กันนะครับ